เอ๊ะเราจะใส่รองเท้าพละวิ่งกันจริงๆเหรอวะ ไปหาซื้อรองเท้าวิ่งดีๆใส่กันไหม
โอ้โหไอ้ก้าว มันก็แค่งานวิ่งกีฬาสีจะจริงจังอะไรขนาดนั้นฮะรองเท้าพละนี่แหละ เออ
เออนั่นนี่แค่สีกีฬาขำ
ฮะกีฬาสีหรือเปล่า
ๆกีฬาสีขำๆ
อ๋อเออก็จริงของมัน เอางี้เออก็รองเท้าพละแล้วกัน
ตึงตะตึงตะละตะตึงตะตึงตะตึงตะละตะตึงตะตึงตะตึงตะละตะตึงตะตึงตะตึง ตึงตึงตึง ตึงตึง
เฮ้ย
แก เก็บมาก
อะไรเนี่ย
นี่ไง
กีฬาสีดาเมเยอร์
โอ้โห นี่ พวกแกต้องแต่งชุดจัดเต็มขนาดนี้กันเลยเหรอเนี่ย
ก็ใช่สิเจแปนนี่มันกีฬาสีโรงเรียนเรานะสีเราจะน้อยหน้ากว่าสีอื่นได้ยังไง
เออ ถูกไหม
เกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
นี่บอกเขาไปสิว่าชุดแกที่มันดูเวอร์วังเนี่ย แกเช่ามาเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่หรอกก็แค่ หมื่นกว่าบาทเองอะ
โอ้โห หมื่นกว่าบาท พลอย ทำไมมันแพงอย่างเงี้ย
แม่เราบอกว่าราคาไม่เกี่ยงขอให้เราเด่นก็พอ
มันเกินไปอะ
นี่นางเฟิร์น
อะไร
ฉันว่าชุดแกก็ดูดีเหมือนกันนะอลังดีอะ
แน่นอนสิแกเพราะว่าแม่ฉันเนี่ยเขาให้ดีไซเนอร์ชื่อดังตัดให้เลยชุดเนี้ย
เท่าไหร่วะ
สองหมื่นไปไป
สองหมื่น
ไปไปเองแกไปไป แกว่าแต่แกเถอะชุดนี่คือคือเห็นมาตั้งแต่เชียงใหม่เลยอะชุด
เดี๋ยวนะโทษนะคือชุดใกล้กันมาก
แต่ว่าก็คือเหมือนเลยอะ
แต่เนื้อผ้าไม่เหมือนนะจ๊ะคนละเนื้อผ้า
อ๋อเหรออันนี้เท่าไหร่อ่ะ
สี่อ่ะ
สี่ร้อยหรอ
สี่หมื่นสี่
จะหลับแล้วอุ้ยดาวรถไถ่ได้คันหนึ่งเลยอะ
สี่หมื่น
โอ้โห นี่ แค่งานกีฬาสีเล็กๆจัดกันขึ้นในโรงเรียนเนี่ยทำไมมันต้องเวอร์วังอลังการขนาดนี้
มันคุ้มค่ามากนะกับสิ่งที่พวกฉันสามคนทำเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าสีเราได้รางวัล
รางวัลที่
เฮ้ยรางวัลคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยรางวัลเหรอคือปกติอะ เราไม่ได้รางวัลมานานแล้วนะครั้งแรกเลยเนี่ยครั้งแรก
นี่ไงรางวัลที่หนึ่ง
เออ นี่คือ
รางวัลที่หนึ่งไง
รางวัลไง
ขนมปี๊บ
ก็หวังอะไรก็เรียกรางวัลเราได้มาแล้วพี่เลยนะ
ไม่ แต่พวกแกลงทุนเป็นหมื่นๆได้ขนมปี๊บมันคุ้มเหรอวะ
เฮ้ย กีฬาเรื่องแพ้ชนะมันไม่สำคัญเปล่า สิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือศักดิ์ศรีใช่แล้วเราได้มาใช่
ไม่เป็นไรเพื่อนจะเสียค่าโง่เป็นหมื่นๆแต่เราก็ได้รางวัลที่หนึ่งมา เราจะต้องมาฉลองกันหน่อยเย้ เฮ้เฮ้ย
รางวัลร่วงเลย
รางวัล
เออ
บูบเลยบูบเลยอ่ะ
ไม่ใช่แค่บูบ แตก
ไอ้นิกกี้
เขาหลังบอกผอเดชาให้เปลี่ยนปี๊บใหม่ด้วยไม่เป็นไร ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ขนมปี๊บแต่เราก็ภาคภูมิใจที่สี่ของเราอะได้รางวัลมา ร้องเพลงซะหน่อย โชว์ไปเลยว่าเราอะ มันเหมาะกับรางวัลนี้ขนาดไหนรีดพร้อม รีดพร้อม สามสี่เก่งกระเด้ง เราสิเก่ง ใครมาเบ่งกระเด้งออกไปเก่งกระเด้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 งเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งออกไป